oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
และแน่นอนครับวันนี้เขามีผลงานกันใหม่ล่าสุดเลยไมโครเวฟ
ครับผม อ่า
ไมโครเวฟครับตอนนี้ก็ ออกไปได้ประมาณ ไม่กี่วันนะตอนนี้ล้านกว่าวิวแล้วนะ
ครับ เฮ้ย
กี่วิวแล้วนะคะ
ล้านกว่าแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอโหไวมากเลยอ่ะ
ครับ
ดีมากนะ
ครับพี่ฝากเลยครับเข้าไปดูตอนนี้นะครับก่อนที่จะโดนลบนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไม อ่ะ
เออหยอกหยอกหยอกให้จะไปออก
ยังไม่ถึง
นี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนมาเจอกันเลยมา
ใช่ครับพี่
featuring กันเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นแนวใหม่ในการร้องด้วยของลำไยนะครับผม
ค่ะ
มันยากมากมันจะมีแรปมีอะไรต่างๆเข้ามาครับเป็นแนวแนวใหม่อยากให้คนได้เห็นแนวใหม่ๆกลิ่นใหม่ๆครับผมอ่า
อ่า ครับผมลำไยฝากกันสักนิดนึงครับผม
ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะเข้าไปรับชมนะคะเพลง ไมโครเวฟ นะคะได้ทาง YouTube นะคะพิมพ์ว่า ไมโครเวฟ ได้เลยค่ะมี เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
นะครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้ปิดรายการให้เราหน่อย
ได้
ร้องปิดรายการให้เราหน่อยพวกเราจะร่วมเต้นด้วยจะให้แม่มดดำเต้นด้วย เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เต้นหน่อยลง TikTok
เออลง TikTok ดังๆหน่อยอ่ะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ฝากเวที
กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เต้นไหมเต้นไหม
Yo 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 โอ้น้องละนั้นจะไม่ใส่คนเดียวเปลี่ยวซะจนมะนาวไม่ต้องไปตรงไหนก็มีแต่คนจ้องมองอายเป็นห่วงเป็นแย่ถ้าแช่ได้ลา
น้องก็เห็นแต่ไอ้นี่ล่ะที่ยืนบังขาบังก้นบังแอวย่านไอย่านไอนั้นมันแขวมาแซวสังงอสังแงะเกาะแกะปานจะแงะกินนะงำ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 
อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแค่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแค่รับรองปลอดภัย จะไปทางไหนก็ให้จนนั้นบอกอายจะเดินทรงไหนก็ให้จนนั้นเต็มที่ดูแลอย่างดี ถ้าเจ้าได้เป็นแฟนอายผู้ชายทรงลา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 
บ่อยากแสบเดินข้าวเหนียวไอจิ้มบ่ได้อยากซิมกลัวไอ้นั่นมันเผ็ดลายเดินกับไอกลัวโดนแทงตายโลกทั้งใบละย่านอายคนเดียว
อย่างว่าเจ้าคือแรงเกียรติอายคงเสื่อนใจเงินจึงว่าอายให้ก็ส่งสั้นว่าละสูงสมันอันตรายใจเดินไกลไกลเจ้านั้นจะปลอดภัยนะนะนั่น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 นะ อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแค่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแค่รับรองปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็ให้เจ้านั้นบอกอายจะเดินทรงไหนก็ให้เจ้านั้นเต็มที่ดูแลอย่างดี ถ้าเจ้าได้เป็นแฟนอาย
อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแต่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องแก็บไม่ต้องแค่ ถ้ามันปลอดภัย
เอาละเอาทีละ
ไปไหนมาไหนก็อยากจะไปกับพี่จะเป็นทรงไหนก็ให้เจ้านั้นเต็มที่ดูแลให้ดีนะถ้าน้องได้เป็นแฟนอายผู้ชายสอง
หัวชนนี่เขาเอิญไอ้ว่าลูกพี่ปสองปสามหัวอนุบาลไอ้นี่ละคุณ
อารเพ
รูปรอคงไปบ่มีรางวัลละขาดทุน
เอาจริงเด้
วงล่างเขาลกกะเหมาะจอกันดีแล้วเด้อ เฮ้
เฮ้เฮ้มา
ย่าย่า เฮ้เฮ้
บ่อยากสับเดดอนข้าวเหนียวไอายจิ้มบ่ได้อยากซิมกลัวไอน้ำมันเผ็ดลายเดินกับไอายกลัวโดนแทงตายโลกทั้งใบละยานอายคนเดียว
ยังว่าเจ้าคือแรกกันไอายก็สูงเจ้าเดฟหรือว่าอายให้ก็ส่งสันว่าละสูงสมันอันตรายใจเดินไกลไกลเจ้านั้นจะปลอดภัยนะนะนั่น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 นะ อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแค่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องแค่รับรองปลอดภัย
เฮ้เฮ้
ไปไหนมาไหนก็ให้ชุดนั้นบอกอายจะเดินส่งไหนก็ให้ชุดนั้นเต็มที่ดูแลอย่างดี ถ้าน้องได้เป็นแฟนอาย
อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแต่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องเก็บไม่ต้องแค่ถ้ามันปลอดภัย
ลงมาที่ละลงมาที่ละ
ไปไหนมาไหนก็อยากจะไปกับพี่จะเป็นทรงไหนก็ให้เจ้านั้นเต็มที่ดูแลให้ดีนะถ้าน้องได้เป็นแฟนอายผู้ชายสองหล่อ
อบอุ่นกว่าพี่ก็มีแต่ไมโครเวฟปลอดภัยกว่าพี่ก็มีแต่เพียงตู้เซฟไปตาม step ไม่ต้องเก็บไม่ต้องแคร์รับรองปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็ให้เจ้านั้นบอกอายจะเป็นทรงไหนก็ให้เจ้านั้นเต็มที่
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้